แล้วฉันเกี่ยวอะไรฉันไม่ได้ทำอะไร เนี่ยดูดิสิ นี่ไม่ใช่เวลามันดูสักหน่อยต้องเอลนี่กล้ามไม่ก่อน แล้วนายเป็นไร ก็ไม่ได้มีอะไร ฉันต้องเกิด หุบปากไปซะ เอ้ยด่าแรงๆมันดีแล้วมันดียังไง แกถอยไปก่อนสิฉันต้องไปตามหาเพื่อนให้ได้ แล้วมันเกี่ยวอะไร ในที่สุดมันตาย ไม่อยากจะเชื่อ วิ แล้วฉันล่ะ เล่นไพ่มันก็ดีนะนี่ เอานี่ดีกว่าไม่ อันนี้ดีกว่า ไม่เอาอันนี้ โอ้ยไม่ต้องเล่นแล้วมั้งวันนี้ เล่นสักทีสิ งั้นอันนี้ก็ไม่เอาโอ้ยเล่นสักทีไม่เล่นแม่ง จบ